สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดียามเช้า สวัสดีสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียน และก็คนที่รักในการปลูกต้นไม้ ในคลิปนี้ก็จะพามาชมดูต้นทุเรียน เทคนิคดีๆในการปลูกต้นทุเรียนให้โตเร็ว ก็คือพาทุกคนมาชมดูต้นทุเรียนต้นนี้ อายุ สาม เดือน ต้นโตเร็วมาก พ่วมแตกยอดอ่อน เรามาดูวิธีการปลูกนะครับทุกคน ซึ่งจะมาแชร์ความรู้เนาะซึ่งสำหรับใครที่มีความรู้อะไรก็สามารถแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับทุกคน ก็คือต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์หมอนทองเสียบยอด อายุ สาม เดือนแต่ว่าแตกยอด แตกยอดเยอะนะครับทุกคน โตเร็วก็คือในการปลูกก็จะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลัก ปลูกทิ้งไว้นะครับทุกคน ก็คือจะเน้นฝุ่นแล้วก็สลับกับปุ๋ยทางดิน ก็คือทางใบจะไม่ได้พ่นยาอะไรนะครับทุกคน จะปล่อยแบบธรรมชาติเลย ก็จะสังเกตเห็นใบ ในส่วนของใบจะมีแมลงกัดกินบ้าง แต่ก็ต้นไม้ยังสวยนะครับทุกคน ต้นยังสวย ยังแตกยอด ก็คือหลักๆเลยก็จะเน้นฝุ่นทางดิน และก็สลับกับปุ๋ยทางดิน นี่ก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยนะครับทุกคน ก็คือสูตรเสมอ ใส่ไปเมื่อสามวันก่อน จะใส่สูตรเสมอสำหรับต้นทุเรียนต้นเล็กแบบนี้ อายุ สาม เดือน ถ้าต้องการให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วก็คือเราจะเน้นฝุ่นแบบอินทรีย์สลับกับเคมีได้เลยนะครับทุกคน ก็คือฝุ่นอินทรีย์เราก็จะใส่แล้วก็ สาม สัปดาห์เราก็ทำการใส่ฝุ่นเคมี ก็คือต้นนี้ได้ทำการใส่ปุ๋ยเคมีก็คือสูตรเสมอ แนะนำสูตร สิบห้า สิบห้า นะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากลองใส่ปุ๋ยแบบเคมีก็สามารถหาซื้อได้นะครับทุกคน จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า สิบห้า เราก็นำเอามาใส่ให้แก่ต้นทุเรียนของเราบริเวณรอบๆแบบนี้ ห่างจากต้น แบบนี้เลยนะครับทุกคน และเมื่อเราใส่แล้วเราก็ทำการรดน้ำได้เลย เพื่อให้ปุ๋ยซึมซับลงดิน เพื่อให้ต้นทุเรียนของเราดูดปุ๋ย และจะสังเกตนะครับทุกคน แตกยอดอ่อน อายุ สาม เดือนเองนะครับทุกคน แต่ว่าต้นโตเร็วมาก จะเป็นต้นพันธุ์หมอนทองเสียบยอด ใบเขียว ก็คือในส่วนของการดูแลรักษา ใน ในช่วงหน้าฝนเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวัน ถ้าหากวันไหนฝนไม่ตกหรือว่าฝนทิ้งช่วง เราก็ทำการรดน้ำได้เลย ก็คือจะสังเกตเห็นแมลงมากัดกินใบนะครับทุกคน ซึ่งจะเน้นทางดิน เป็นหลัก ก็คือทางใบจะปล่อยทิ้งไว้เลย ไม่ได้พ่นยาอะไรนะครับทุกคน ทางใบจะปล่อยทิ้งไว้ จะเน้นแค่ทางดินก็คืออินทรีย์สลับกับเคมี เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็ว นี่ก็หลังจากที่ทำการใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอแล้ว เราก็รอประมาณ สาม สัปดาห์ แล้วก็นำเอาฝุ่นอินทรีย์มาใส่ได้เลย ก็คือฝุ่นอินทรีย์จะแนะนำนะครับทุกคนจะเป็นฝุ่นหมัก แนะนำให้เราทำการทำฝุ่นหมักก็คือนำเอาเศษใบไม้ผสมกับขี้วัวแห้ง แล้วก็หมักทิ้งไว้ มันก็จะได้ฝุ่นหมัก เราก็นำเอามาใส่ต้นทุเรียน ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็ว แล้วก็สลับกับปุ๋ยอินทรีย์ ยิ่งโตเร็วมากๆแบบนี้ นี่ก็คือเทคนิคดีๆที่จะมาแชร์ประสบการณ์วันนี้ สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ทำการใส่ปุ๋ยนะครับทุกคน ก็ลองใช้ดูก็ได้นะครับทุกคน แนะนำสูตรเสมอ สิบห้า สิบห้า สลับกับอินทรีย์ ก็แล้วแต่นะครับทุกคน ก็แล้ว ก็แล้วแต่ความชอบของเราบางคนเนาะ รักในการปลูกแบบอินทรีย์ เราก็ใส่แค่ฝุ่นอินทรีย์ก็ได้นะครับทุกคน ต้นทุเรียนก็จะโตเร็วเหมือนกัน และคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนที่พาทุกคนมาดู และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ